ไอ้กู้กี้จูจีดูดีกันว่าธิดาภูษาธิดาภูษาบอกอยู่ร่องน้ำที่ตีร่องน้ำที่ตีร่องน้ำก็นอกเริ่มนั่งแล้วในท้ายบอกยืนไม่ไหวว่าจะตกมันเหนื่อยมันเหนื่อยว่าแล้วกอดขอเสมอกอดคอเสมอได้นาธิดาธิดากับหงใจครับหงใจแกคำเริ่มจะแตกหงใจคำเริ่มจะแตกแต่แต่เทเทสำราญเทสำราญเริ่มเคาะก่อนใครดีใครเด่นใครไปว่าแล้วยืนแล้วหัวเลยท้ายเปิดด้วยกันทั้งคู่ต่างคนต่างจ้ำต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดว่าแล้วเทสำราญเทสำราญกอดแล้วจะกอดได้แซงได้หรือไม่ได
กอด้ได้แสงได้หรือไม่ได้เรือดีหงชัยคำได้ทีดิ่งยาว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 ผายหนีออกมาผายหนีออกมาหงชัยคำผายดีเทพสำราญเริ่มผายที่ตีคู่ตีคู่จะแสงได้หรือไม่ได้หงชัยคำเทพสำราญสำราญชัยคำสำราญ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำราญ
ใช่ครับ
สำราญ
ใช่ครับ
สำราญ
ใช่ครับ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 
สำราญ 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 สำราญ
ใช่ครับ
สำราญ
ใช่ครับ
สำราญ
ใช่ครับ
เข้า
เข้า
เส
เส้น้
นชัย
ชัย